แล้วก็พาไปดูในส่วนของบรรยากาศช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาหลายคนก็ได้ทำบุญนะคะ แล้วก็ได้ร่วมสนุกนะคะในเทศกาลตรุษจีนและขณะเดียวกันนะคะในโลกโซเชียลก็มีประเด็นให้ได้ติดตามเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าดราม่านะคะ งานประกวดมิสไชนีสหรือว่าไชน่าปัตตานีค่ะ สาวประเภทสองนะคะ ก็รุกให้ปากคำเพิ่มพร้อมเอาความถึงที่สุดค่ะ ความคืบหน้านะคะ จากเหตุการณ์เรื่องของการทะเลาะวิวาทของพิธีกรชื่อดังจังหวัดปัตตานี และเหล่าพี่เลี้ยงนางงามที่มาเชียร์ในงานประกวดมิสไชน่าจังหวัดปัตตานี เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลขนาดนี้ โดยมีผู้คนได้ไปเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันอย่างเป็นวงกว้างทีเดียวค่ะ ล่าสุดนะคะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีค่ะนายปัญญาเทพชิมนะคะ เทพเฉลิมค่ะ ซึ่งเป็นนัก สันทนาการชำนาญการเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะ ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะคะ เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องที่มีการทะเลาะวิวาทกันในงาน โดยนายปัญญาพิธีกรชื่อดังนะคะ ก็ได้อ้างว่าไม่ได้ทำร้ายนายอธิวัฒน์พันธภาคซึ่งเป็นสาวประเภทสองนะคะ ซึ่งมีอาการเจ็บหนัก แต่ยอมรับว่าได้ต่อยไปสองครั้ง ใส่นายพิษณุชัยสอนซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนและเป็นพี่เลี้ยงนางงามนะคะ ที่ส่องไฟตามคลิปวิดีโอ อ้างว่านายพิษณุดึงผมและต่อยด้วยจึงบังเกิดโทสะนั่นเองค่ะ
เป็นการบันดาลโทสะนะคะ โดยทางด้านนายปัญญาเทพเฉลิมค่ะ กล่าวต่ออีกนะคะ ว่าวันนี้เดินทางมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน เนื่องจากตนเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกให้นำใบรับรองแพทย์มายืนยัน ส่วนจะแจ้งความที่ถูกทำร้ายร่างกายนั้นก็คงไม่ เพราะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทอาจจะบังเอิญไปอยู่จุดนั้น และเกิดเหตุชุลมุนจึงถูกลูกหลงค่ะ จึงเข้ามาร้องทุกข์ไว้ก่อน ทั้งนี้ก็ขอโทษกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น และยืนยันจุดชนวนเหตุไม่ได้มาจากตนเองค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ วันนี้ก็มีเหล่าพี่เลี้ยงนางงามค่ะ ที่โดนทำร้าย ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี เพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนค่ะ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันค่ะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้านนายอภิวัฒน์พันธภาค สาวประเภทสอง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกล่าวว่า ตามเพื่อนมาเชียร์นางงามค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย แต่มาโดนเหตุการณ์นี้ขอความเป็นธรรมค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้น เพราะเป็นการใช้ความรุนแรงที่เกินเหตุค่ะ เพราะว่างานที่เกิดขึ้นเราก็อยากได้พื้นที่ในการสนุกสนานเนาะ
ค่ะ
เชียร์นางงามอยู่กับสิ่งสวยๆงามๆ แต่ว่าเกิดเรื่องขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐาน
ค่ะ ใช่ค่ะ